สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ หรือว่าจะมาแนะนำนะครับ จอ Android นะครับของแบรนด์ Sirocco นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android เก้า นิ้ว มาพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นนะครับ มาพร้อมหน้ากากนะครับ body ตรงรุ่นพอดีนะครับ กับคอนโซลเดิมรถนะครับ เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับที่ เป็นระบบ Android นะครับ เป็น Android RAM แรมสอง รอมสิบหก นะครับ แล้วก็ CPU สี่ core นะครับ ตัวนี้ แรมสองจิก รอมสิบหกจิก CPU สี่ core นะครับ เป็นจอแก้วใสนะครับ จอ IPS แก้วใสสองชั้นนะครับ ภาพคมชัดทัชไวนะครับ ระบบการใช้งานนะครับ ทั่วๆไปแล้วก็สามารถจะใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ ใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับ อ่า แล้วก็สามารถที่จะเล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้เราก็เพิ่มพอร์ต ยู เอส บี มาไว้ที่ บล็อกเดิมนะครับ เราเพิ่มเป็นพอร์ต ยู เอส บี มาไว้หนึ่งพอร์ต แล้วก็มี สาย ยู เอส บี มาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายอีกหนึ่งพอร์ตนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็สามารถที่จะโหลด ภาพไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับ หรือว่าวิดีโอต่างๆมาใช้มาใช้งานได้นะครับ เวลาเราโหลดเพลงมาเราก็สามารถแตะมาเล่นเพลงได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีเพลงให้เราเล่นได้เลย อ่านะครับ แล้วก็สามารถที่ที่จะเล่นวิดีโอได้นะครับ เราก็สามารถจะมาแตะดูวิดีโอจากที่เราโหลดมาได้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานระบบบลูทูธนะครับได้ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อที่จะ คุยโทรศัพท์รับสายบางสาย หรือว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับ ผ่านระบบบลูทูธนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวจอเนี่ยสามารถที่จะโหลดแอปมาใช้งานได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะต่อ hotspot ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่บัญชี Gmail นะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆมาใช้งาน เช่นแอป YouTube นะครับ เราก็สามารถจะโหลดมาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเราก็สามารถที่จะดูรายการต่างๆ หรือว่าดูมีเดียต่างๆนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานระบบนำทางได้นะครับ ใช้งานระบบนำทางก็ได้ แล้วก็จะโหลดเป็นแอป Google Map มานะครับ แล้วก็จะใช้งานระบบนำทางนะครับ แบบออฟไลน์ออนไลน์ ถ้าเป็นออนไลน์เราใช้เป็นของ Google Map นะครับ แต่ถ้าถ้าออฟไลน์เราก็ใช้เป็นของ Here We Go หรือว่าแอปอื่นๆที่เราชื่นชอบนะครับ โหลดมาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแบ่งใช้งานสองแอปได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะนำทางไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะแบ่งแบ่งสองแอปได้นะครับ เราก็เลือกแอปที่เล่นค้างเอาไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ เราก็สามารถที่จะ แบ่งสองแอปได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะดูหนังฝั่งหนึ่งนำทางฝั่งหนึ่งได้ หรือว่าจะสลับฝั่งก็ได้นะครับ เราสามารถจะใช้งานสองแอปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ภาพคมชัดทัชไวนะครับ จอคมชัดใสแล้วก็ปุ่มด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเรืองแสงให้เรากดปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เช่น ปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม Home นะครับ ปุ่มย้อนกลับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มกล้องมองหลังนะครับหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในขณะถอยด้วยนะครับนี่ภาพคมชัดนะครับ เป็นกล้องของแบรนด์ดีคานะครับ ติดตั้งกับจอตรงรุ่นนะครับแบรนด์ Sirocco ตัวนี้นะครับ ลงตัวมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าการใช้งานนะครับ ระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเรื่องของเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็มี Equalizer นะครับ ปรับแต่งเสียงมาถึง สิบ ช่วงความถี่นะครับ หรือว่า อี คิว สิบ band เลยนะครับ อ่า แล้วก็สามารถปรับแนวเพลงได้นะครับ แนวคลาสสิก แนวแจ๊สนะครับ แล้วก็ปรับเองนะครับ หรือว่าก็เป็นมาตรฐานคือกลางๆนะครับ แล้วก็มีแนวป๊อป ร็อกนะครับ เราสามารถปรับตั้งได้ แล้วก็สามารถที่จะเช็ค fader balance ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ลงตัวมากนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ภาพคมชัดใสมากนะครับ เป็นจอ Android ของแบรนด์ Sirocco นะครับ แรมสอง รอมสิบหก นะครับ CPU สี่ core ตัวนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับ ในการแนะนำจอ Android นะครับ คุณภาพดีๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับของแบรนด์ Sirocco นะครับ ราคาน่าคบน่าใช้มากนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ